คนตอนนี้ผมมาทำบั๊กกับไอดีไก่นะครับกับ
พูดน้อยๆจะไม่เห็น
ช่องเอเวอร์คลอคือถามนั่นเองครับวันนี้ผมมาทำบั๊ก
แต่พูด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  บอกไม่เหลือว่าไม่เห็น
เข้ามาในไอ้นี่นะครับ คือผมเห็นพี่คนนึงเขาทำนะครับก็เลยมาลองทำดูก็คือได้ผลนะครับทุกคนก็คือ
เราไปเห็นที่ไหนเรา
เข้าได้นั่นเองแต่ต้อง มีเพื่อนในการเล่นด้วยนะครับ ทุกคนก็คือด้านในเนี่ยก็คือมีของด้วยนะครับ ทุกคนก็คือ อันนี้ก็คือบอกเลยว่าของเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
มากๆเลยนะครับ แต่เราไม่สามารถออกได้นะครับ ทุกคนแต่เรามา เข้ามาได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะผมก็คือ
รู้สึกตลอด
เราต้องมีรถด้วยนะคะผมใช้เป็นรถอะไรสักอย่างแหละ นะคะผมทุกคนก็คือก็ให้ไอดีไก่นะครับ
แต่เราก็มีใส่เลย
ทำการ
มาก
ขับเข้ามานะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ครับ ให้รถตามเราเข้ามาแล้วเราก็ทำแบบนี้ครับ
คือรถต่ำ
มันก็จะแบบ เข้ามาเลยนะครับ
ให้รถต่ำเลย
โอเคครับ ให้รถชนเออ
โอ้ ย จังไรเลยจังไร
แป๊บนึง
คือรถต่ำเลย
ก็เข้ามาได้นะ